พอดู พอดู
ความเศร้าที่เธอ
บรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับ บ้านดู่โศก ตำบลหนองฮะ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ
อยู่ไสนอสาวฟังลำ คนเคยหัวดาวลง ตาหวานเช้า พอดู พอดู
มาแล้วครับพี่น้องครับ
เนี่ยเขา
โอ้ ได้ปลาบึกนะครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวใหญ่เติบก็เลยพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ กำลังสิเอาขึ้นมานะครับตอนนี้ โอ้ ลากขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ เอาละพี่น้องครับ ปลาบึกครับ โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ประมาณจักโลครับเนี่ย บักใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ เอ้า บ่มีคนมายกซอยแล้วบ่ เอ้า
ร้องเพลง
โอ้ ใหญ่แฮง ใหญ่ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ประมาณ 20 โลบ่ครับ
ตัวใหญ่มาแล้วครับ ตัวใหญ่มาแล้ว ผู้ใดมัก
ประมาณ 20 โลเพิ่นว่า เซียนมาจากทางใดครับเนี่ยครับ บ่ มาจากอำเภอไหน โอ้ มาจากไพรบึงบ่เนี่ย โอ้ สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ
ปลาบึก โอ้ น่าสิมีพอ 50 60 ตัวคือว่าเนาะ
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ สุดยอด สุดยอด
และเจ็บหัวใจปานฟ้า